สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวนะครับ เป็นวิวของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะถ้าใครสนใจเพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดไลค์หรือว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok นะตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับการตลาดออนไลน์กำลังสำคัญนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับใช้งานง่ายนะครับทำไงไปดูอย่างแรกเลยนะครับทุกคนนะครับไปที่ Google นะครับไปที่ kmm-ts เลยนะครับแล้ว Enter ไปแล้วก็เว็บไซต์อยู่แรกนะครับไปกดคลิกเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะครับถ้าใครยังไม่มี ID นะครับให้ทำการสมัครสมาชิกจากใครมีแล้วนะครับก็ลงชื่อเขาใช้งานเดี๋ยวผมพามาสมัครสมาชิกกันก่อน ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง4อย่างนี้อีเมลสามารถมั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเรานะครับเราก็มั่วไปเลยเนาะแต่ขอเป็นนามสกุลอีเมลนะครับไม่ว่าเป็น Hotmail Gmail นะครับสามารถกรอกเข้าไปได้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้กันด้วยนะครับเมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะครับทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ลงชื่อใช้กัน และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมีให้ใช้บริการกันเลยนะครับในแต่ละบริการก็จะมีครบเครื่องเลยนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจที่จะมาเลือกหมวดหมู่กันง่ายๆนะครับให้เลื่อนมาตรงข้างบนนะก็จะมีแต่ละแพลตฟอร์มบอกเราอยู่นะครับไม่ว่าเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับ Telegram Twitter นะครับก็มีให้หมดเลยนะครับก็ครบเลยเนาะถ้ากดไปนะครับตรงหมวดหมู่มันก็จะเปลี่ยนนั่นเองผมจะทำให้ดูนะครับ TikTok ตัวนี้นะครับคลิกไปปุ๊บแล้วก็ดูตรงหมวดหมู่ได้เลยมันก็จะเป็น TikTok ล้วนแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมาเลือกในหัวข้อเพิ่มยอดวิวและดูตรงบริการกันบริการก็เลือกต่างๆได้มากมายเลยนะครับเพราะมันจะเป็นรวดเร็วมากกับรวดเร็วแล้วก็คุณภาพดีนะครับสามารถเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะผมจะเอาเป็นแบบรวดเร็วมากไปแล้วกันนะครับพอคำเตือนนะครับขึ้นมาแบบนี้ทุกคนทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับ พออ่านแล้วนะครับจะเจอหัวข้อลิงก์ก็คือลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองผมจะเอาคลิปนี้นะครับให้ทำการก๊อปไปนะครับระวางได้เลย แล้วดูหัวข้อปริมาณกันต่อนะครับปริมาณก็คือปริมาณยอดวิวนั่นเองนะครับก็ดูขั้นต่ำของทางเว็บไซต์จะให้อยู่ที่100เนาะสูงสุดก็หลักล้านกันเลยทีเดียวผมก็ปั๊มไป100เดียวนะครับพอค่าบริการเด้งขึ้นมานะครับทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็แค่ทำการรอยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับก็ระบบกำลังเติมให้อัตโนมัตินะครับให้ทุกคนทำการรอก่อนกันเนาะจำยอดเดิมไว้นะครับ7471นะครับจำไว้เลยและขอระหว่างที่ทำการรอกันนะครับขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์ที่ต้องใช้กันนะครับจะเป็นประวัติการสั่งซื้อนะครับตรงนี้ เลขรหัสออเดอร์มีบอกเรานะครับ ตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีว่าสำคัญยังไงนะครับตัวนี้นะอาจจะมาไว้นะครับแล้วก็จะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับมีปริมาณบอกมีค่าบริการแล้วก็จะเป็นระบบนะครับเขียนว่ารอดำเนินการอยู่แบบนี้นะครับถ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะขึ้นเขียวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปกันนะครับจะเป็นการเติมเงินนะ การเติมเงินนะครับ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money และก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับในแต่ละการเติมนะครับ สามารถอ่านคำแนะนำตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีคำแนะนำตรงกลางบอกนะครับ ว่าจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์ยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือโอนเงินแนบสลิปนะครับ สามารถทำเป็นหลักฐานได้นะครับ แค่ทุกคนนะครับโอนเงินมาแล้วก็ส่งสลิปลากรูปไปตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเนาะแล้วกดการยืนยันได้เลยนะครับ เราจะได้หลักฐานกันแล้วนะครับ ว่าเราโอนจริง หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ จะเป็นตั๋วช่วยเหลือนะครับ ตั๋วช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะมี เรื่องบอกนะครับ ว่าเราจะมาทำการเรื่องอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะครับ การชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ทุกคนสามารถเลือกกันได้เลยแต่เป็นคำสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปผมบอกนะครับ ว่าให้ก๊อปเลขออเดอร์ตรงนั้นได้นะครับ เอามาวางตรงนี้นะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าเกินไปสามารถมาเลือกคำร้องขอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอเร่งยอดเนาะเร่งยอดคำสั่งซื้อหน่อย หรือว่าจะขอยกเลิกคำสั่งซื้อของฉันนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆ ก็สามารถมาแจ้งเขาได้เลยแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อกันได้เลยนะครับ อธิบายไปนะครับ แล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้นะครับ ส่วนใครที่อยากติดต่อแอดมินทางไลน์อยากเป็นการส่วนตัวหน่อยนะครับ คุยรู้เรื่อง เยอะนิดนึงนะครับ ก็มานี่เลยนะครับ ทางไลน์ขวาล่างนะครับให้ทำการสแกนไปเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการตอบ 24 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินบริการอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับทางไลน์แล้วหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ แค่ลิงก์แนะนำของเรานะครับ ส่งไปให้เพื่อนคนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มก็ลิงก์ของเรานะครับ ส่งไปถ้าเพื่อนเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ 5% เลยนะครับ แบบนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อที่ต้องใช้ของ KMN นะครับ ก็หมดแล้วสามารถดูหัวข้ออื่นๆได้นะครับ ก็เลิกดูกันเลยเนาะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอฝาก ไม่ได้ขอฝากนะครับ ขออภัยจะต้องไปดูยอดของเราก่อนนะครับ ขออภัยก็จะเป็น 7471 นะครับ แบบนี้นะ ให้ทุกคนทำการลองกด refresh ก่อนหนึ่งที ก็เป็น 7471 อยู่นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดวิวเพิ่มขึ้นมาครบแล้วนะครับ ในวันที่ผมทำการรอมานะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น 7680 แบบนี้เลยครับทุกคนก็ขึ้นกันก็รอประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ยอดวิวก็ขึ้นมาแล้วเนาะก็มีแถมกันนะครับ รอไม่นานนะครับ แถมยังเขาแถมให้อีกนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะผมก็จะมาฝากเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามอะไรต่างๆนะครับ สามารถมาใช้บริการกันได้เลย กดลิงก์ด้านล่างมาเลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ